สวัสดีครับเพื่อนๆคนจะเที่ยวนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาเห็ดนะครับที่วัดป่าเขาน้อยนะครับเพื่อนๆจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม และนี่นะครับเข้ามาไม่ถึงห้านาทีนะครับก็เจอเห็ดแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็ดที่เราเห็นนี้นะครับ คนแถวนี้จะเรียกว่าเห็ดหน้าวัวนะครับเพื่อนๆเห็ดหน้าวัวนะครับเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้นะครับเห็ดที่บุรีรัมย์กำลังออกนะครับและออกเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับคนจะเที่ยวนะครับก็มาหาเห็ดกับพี่สาวนะครับสองคนนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็มาตอนประมาณบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับก็คือ ตอนนี้อากาศก็เย็นๆนะครับไม่ไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆ แล้วหาอีกแป๊บเดียวนะครับก็เจออีกแล้วนะครับเพื่อนๆส่วนเห็ดนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเห็ดถ่านนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็ดถ่านกับเห็ดหน้าวัวนะครับเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเห็นไหมครับ ได้เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับหาแป๊บเดียวเอง สุดยอดมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสถานที่ที่เราหานี้มันอยู่ในเขตของวัดนะครับผม นี่นะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นแต่เขาโพสต์กันนะครับว่าเห็ดกำลังออกนะครับก็เลยพาพี่สาวออกมาหากันนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยนะครับก็เลย มาหาของอยู่ของกินนะครับตามธรรมชาติตามฤดูกาลของเขานะครับผม นี่นะครับคอยดูนะครับว่าเราจะได้อีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆบรรยากาศตอนนี้ก็มีลมเย็นสบายมากๆเลยนะครับผมมีความสุขมากเลยนะครับหาแป๊บเดียวก็เจออีกแล้วนะครับเพื่อนๆเห็ด สุดยอดมากเลยนะครับผมนี่ ตูมเล็กๆขนาดนี้นะครับเราก็เอานะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาเอานะครับผม เดินไปอีกสักพักนะครับก็เจออีกนะครับเพื่อนๆ คือเห็ดหาง่ายมากนะครับแล้วก็เดินหาสบายนะครับไม่ต้องกลัวหลงเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีคนมาหากันเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆหาสนุกมากๆเลยนะครับคนจะเที่ยวมาไม่ถึงสามสิบนาทีเลยนะครับเพื่อนๆมาแป๊บเดียวนะครับมาหาแป๊บเดียวแต่ก็ได้เรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ ตอนนี้โฟกัสแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ เขามีดอกหนึ่งก็ต้องมีอีกนะครับผมใกล้ๆกันนี่นะครับเห็นไหมครับ เห็ดพวกนี้เขาจะอยู่รวมกลุ่มกันเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเอาไปนึ่งนะครับแล้วก็ตำน้ำพริกจิ้มนะครับอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆหาแป๊บเดียวสนุกมากเลยนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ อยู่เป็นกลุ่มเลยนะครับ บานแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม โชคดีมากเลยนะครับ หมานหมานหมานมากเลยนะครับผม สุดยอดมาก นี่นะครับ กลุ่มเดียวก็ได้ ห้าหก ดอกเลยนะครับผม ได้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนพี่สาวก็เดินหาอีกที่หนึ่งนะครับ คนจะเที่ยวก็เดินหาอีกที่หนึ่ง และแล้วเราก็เจออีกแล้วนะครับผม นี่นะครับ เขาอยู่ใต้โพรงหญ้านะครับเพื่อนๆ ก็เริ่มจะบานแล้วนะครับ อันนี้เริ่มจะบานแล้ว แต่ก็เอานะครับ เขายังไม่เน่านะครับผม เห็นไหมครับ เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ สนุกมากเลยนะครับ พิกัดเขาน้อยนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีรถเข้าออกมาหาเห็ดกันบ่อยเลยนะครับเพื่อนๆ ที่ได้ยินเสียงรถนี่ก็คือในวัดเนี่ยนะครับ มีถนนเข้าออกนะครับ และนี่นะครับ เราก็มาเจอกันอีกนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้เห็ดเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้นะครับ มาเทรวมกับพี่สาวแล้วนะครับผม มากันสองคนนะครับ สามสิบ นาทีได้เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับผม